ร้อยไลค์หนึ่งร้อยไลค์แค่นั้นนะครับผม ใครอยากเห็นผมเล่น Free Fire นะครับผมคลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์พอแค่ขอแค่หนึ่งร้อยไลค์หนึ่งร้อย ไลค์แค่นั้นนะครับผมผมจะทำคลิป Free Fire หนึ่งร้อยไลค์หนึ่งร้อยไลค์แค่นั้นนะครับผมผมจะทำคลิป Free Fire ผมขอแค่หนึ่งร้อยไลค์นะครับผม แต่ว่าผมกลับโดนมาเท่านี้ครับผม แต่ผมกลับโดนมา เมื่อกี้มันบอกว่าขอแค่หนึ่งร้อยไลค์ใช่ไหม คุณผู้ชมแหกตาดูว่าผม ขอแค่หนึ่งร้อยไลค์แค่นั้น ทำไมมันได้ยากจังวะ แค่หนึ่งร้อยไลค์เนี่ย มันยากตรงไหนอะแค่กดคนละหนึ่งไลค์ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผม อุตส่าห์ทำ คือ part แรกอะ part นี้เป็นภาคแรก part part
เดี๋ยว จริงเหรอ
ผมบอกว่า ต้องการแค่ห้าไลค์
ถ้าจะเข้าไปบ้านนาย
ผมจะทำ อี พี สอง
แล้ว อี พี เนี้ย ผมอุตส่าห์ทำมาให้คุณผู้ชมดู แล้วคุณแล้วคุณผู้ชมดูยอดไลค์
คลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์พอแค่ขอแค่หนึ่งร้อย
แล้วคุณผู้ชมดู ดูดิสองหมื่นไลค์ สองหมื่นไลค์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา
ผมมันแย่ว่ะ ผมไม่ได้เลย ไม่น่าจะอ่านคลิปต่อไปเลย คือผมไม่รู้ผมต้องทำยังไงต่อนะ คือผมจะลบหมดเลย ตอนนี้ก็สองทุ่มละ
อี พี หนึ่ง
หมดเขตสองทุ่ม
นะครับผม
ผมให้คุณผู้ชมดู หมดเขตสองทุ่ม แล้วคุณผู้ชมดูยอดไลค์แต่ละคลิปของผม มันไม่ได้เรื่องเลยครับผม
ก็ออกไม่
คือมันหมดเขตแล้ว เนี่ย อี พี ที่ผมกำลังทำ
สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมา ทำอีกแล้วนะครับผม กับ เกมไหมครับ
ผมกดไลค์ให้ตัวเอง
อืม อี พีที่
ทุกคลิป บางครั้งที่ผมจะกด หรือไม่กดเนี่ย
อ้าว
การดูสองครั้ง แล้วดูยอดไลค์แต่ละคลิป ผมทำนะเว้ยทำให้คุณผู้ชมดูนะ คลิปที่ผมทำมาอาจจะน้อย อาจจะกาก ลิงแบบเนี้ย ไอ้ลิงพวกเนี้ย ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย เล่นแบบผมมากเว้ย แต่ตอนสุดท้ายอ่ะแม่งเล่นไม่ได้ บอกแค่นี้
อืม อี พี ที่ เอิ่ม part ที่หนึ่ง part ที่สอง
พาร์ทที่สองอะ
อี พี ที่สองนะครับผม อี พี ที่หนึ่งก็ เล่นไปแล้ว
อืมไม่มีการดู คิดเอา
โอเค ไปชม
ผมจะกด
ให้ผมด้วย
ให้ตัวเองทุกคลิป แล้วผมก็จะกด ปาก ถ้ากด ปาก แล้วผมก็จะพิมพ์บอกคลิปนี้ว่า หนึ่งร้อย ไลค์ ผม ขอให้หนึ่งร้อยไลค์นะ ทำไมผมไม่ได้ ผมอดทน ที่จะรอคลิปเนี้ย ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ แล้วดูไลค์สิครับ อ๋อ หนึ่งร้อยไลค์มันน้อยไป ใช่ ผมจะรู้นะ ว่าหนึ่งร้อยไลค์มันน้อยไป
ใครอยากเห็นผมเล่น Free Fire นะครับผมคลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์พอแค่ขอแค่ หนึ่งร้อยไลค์หนึ่งร้อยไลค์แค่นั้นนะครับผม ผมจะทำคลิป Free Fire
น่าเบื่อ น่าเบื่อมาก นะครับผม ผมอยากให้ผู้ชม เรามาเล่นแบบผมบ้าง และ อี พี สามไม่มีแล้ว ผมอุตส่าห์ทำที่จะเอาคลิปของเกมนี้ มาให้คุณผู้ชมเล่นและเกมนี้ แล้วเกมนี้ ผมอยากจะทำให้ผู้ชมเนี่ย ดีใจผมจนเลยโดนแบน ไม่เชื่อ ผมจะเข้าเกมให้ดู ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูการยิงหัวของผม แล้วผมโดนแบน ผมก็เลย ไม่โปร ถ้าจะโปร ผมก็จะโปรผมเคยโปรมาแล้วครั้งหนึ่ง คุณไม่เชื่อ หลายๆคนอาจไม่เชื่อผม ใช่ผมกาก ผมกาก จนคุณผู้ชมเนี่ยไม่สามารถสนับสนุน ผมอยากจะทำเพื่อคุณผู้ชมนะ ผมโดนแบนไปละ แต่ไม่เป็นไร ใช้แอปนี้เพื่อจะปลดแบนเกม แล้วมาให้คุณผู้ชม ได้แอดผมมา แล้วเล่นเป็นเพื่อนผม แต่กลับ ดูยอดไลค์ของผมนะ ยอดไลค์แต่ละคลิป มันไม่ได้เรื่อง ว่าผมจะปิดช่องตัวเองละ ต่อไปก็ไม่มีช่องนี้อีกแล้วนะไปดูช่องอื่นเถอะ